สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีที่จะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ สิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ลองมาฟังกันดูว่าดวงทั่วๆไปของท่านในช่วงนี้ช่วง สิบ กว่าวันเนี่ยจะเป็นไปอย่างไรเนาะ ช่วงนี้เกณฑ์ชะตาคนวันพฤหัสบดี เหมือนกับว่าท่านวางระบบวางแผนการใช้จ่ายมากๆเลยนะ หลายท่านถึงขนาดว่าต้องประหยัดอดออมและก็รัดเข็มขัดกันเลยทีเดียวนะ ท่านวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ ระมัดระวังการใช้จ่ายมากๆที่เห็นตอนนี้ แต่ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ มีหลายท่านที่ยังมีเงินเก่าเงินเก็บอยู่ หรือว่าหลายท่านอาจจะยังพอมีเงินมาหมุนเวียนให้ได้ใช้จ่ายกันบ้าง แต่ก็ต้องไม่ประมาทนะช่วงนี้ เพราะว่าดวงคนวันพฤหัสบดี คือถึงแม้ว่ามันจะมีเกณฑ์มาหมุนเวียนเกี่ยวกับด้านการเงินบ้างในชีวิตของท่าน แต่ว่ามันไม่เด่นมากนะคะ มันไม่ มันไม่ได้มาทีละเยอะๆนะ บางท่านมา มาเยอะก็จริง แต่ว่ามันเป็นการเอาเงินมาหมุนเวียนค้าขายผ่านมือนะคะ เงินค่อนข้างจะหมุนมากกว่าแบบนี้ ส่วนในด้านการงานของคนวันพฤหัสบดีก็มองว่าท่านเบื่อเบื่อหน่ายๆเซ็งๆค่ะชีวิตในช่วงนี้นะ หลายท่านที่หยุดที่พักงานเนี่ยก็ เซ็งมาก มีความเครียดความกดดันอยู่ในใจ มีความคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงงานหรือว่าอยากจะ คือหมายถึงว่าที่เห็นตอนนี้คุณเบื่อมากๆเลยนะคะ มีหลายท่านอาจจะไม่ทุกท่าน มีหลายท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีในตอนนี้มีความเบื่อ มีความเซ็ง มีความนอย ผ่านไปถึงเรื่องงานบางทีหยุดงานแล้วก็คิดไปคิดมาเออเลิกทำมันซะเลยดีไหม เปลี่ยนงานใหม่เลยดีไหมก็มีนะ ชีวิตประจำวันของคนพฤหัสวันพฤหัสบดีในช่วงนี้ก็เน้นไปทางความเบื่อหน่ายค่ะ เบื่อหน่ายเซ็งอยากจะออกไปจากจุดจุดนี้อยากจะ คือแบบ หายไปจากตรงนี้ได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ บางคนจะมีคิดแบบนั้นนะนะ แล้วก็คนวันพฤหัสช่วงนี้ท่านเด่นมากสำหรับ บางท่านเนี่ยวางแผนจะทำอะไรหรือว่าคิดอ่านอยากจะทำอะไรเนี่ยมันจะมีคนคัดค้านหรือมีคนที่มีอคติกับท่านมาเกี่ยวข้องนะคะ มีคนที่มีอคติมีคนที่มองท่านในด้านลบเข้ามานะ แล้วก็ แต่ว่าไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคมากมายหรอกค่ะ แค่ทัศนคติของคนบางทีมันบั่นทอนกำลังใจของเราแค่นั้นจะมีเข้ามา แต่ว่าในร้ายก็มีดีนะคะ ก็ถึงแม้ว่าท่านจะมีดวงเกี่ยวกับว่ามีคนอิจฉาริษยา มีคนมีอคติมองท่านในแง่ลบนะ เอ่อ มองว่าท่านทำอันนู้นคิดอันนี้แล้วมันไม่ แล้วมันไม่ใช่อะไรแบบนี้ค่ะ มีคนคิดตรงข้าม แต่ก็ คุณยังมีคนที่พร้อมที่จะให้ความสนับสนุน หรือว่ามีกัลยาณมิตรดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่เนาะ ยังมีคนดีๆอยู่รอบข้าง ถ้ามองหาท่านก็จะมองเห็นนะ ยังก็ขอให้ท่านเปิดใจในช่วงนี้ถ้าท่านต้องการความช่วยเหลือดีๆ หรือว่าคำปรึกษาคำชี้แนะดีๆ จากใครสักคนเนี่ยมีคนที่พร้อมที่จะหยิบยื่นความดีแล้วก็ความจริงใจให้กับท่านเช่นกันนะ แต่ว่ามันก็ยังเด่นอยู่เหมือนกันว่า บริวารหรือว่าคนที่มาเกี่ยวข้องกับท่านในช่วงนี้ ถ้าเกิดว่าท่านมีเพื่อนบริวารหรือว่าใครหน้าใหม่ๆเข้ามานะคะ ในช่วงนี้มาเกี่ยวข้องกับท่านมากผิดปกติเนี่ย ก็ให้ตั้งแง่ไว้บ้างว่าเหมือนไพ่มันย้อนแย้งกันเนาะ ดูจากไพ่ยิปซี เหมือนดวงชะตาท่านจะย้อนแย้งกันนะคะ มีทั้งคนมีอคติ มีทั้งคนที่มาเป็นเพื่อนเป็นมิตรนะ พร้อมที่จะหยิบยื่นความดีความช่วยเหลือดีๆให้ท่าน และมีทั้งหอกข้างแคร่ด้วยนะ จะมองว่าเป็นศัตรูไหม ก็ไม่น่าใช่ศัตรูหรอก แต่ว่ามันจะมีคนที่จะเข้ามาสร้างปัญหาให้ท่านไม่ค่อยสบายใจลำบากใจ เท่านั้นละค่ะในตอนนี้ หรือว่าบางคนมาติดต่อสื่อสาร ประสานสัมพันธ์อะไรกับท่าน มันก็เด่นทางด้านคนต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างอะไรแบบนี้ค่ะ มัน มันจะมี คือไม่ใช่ทุกคนนะคะ จะทำให้ท่านมองโลกในแง่ร้ายไม่ใช่ทุกคนนะ แต่ว่าคนวันพฤหัสบดีก็ยังเด่นเกี่ยวกับอาชีพเกษตรกรรม พืชผลต่างๆเนี่ยจะให้ ผลงานที่ดีกับท่านนะคะ ใครที่ทำงานด้านเกษตรกรรมปลูกพืชผักหรือว่าทำอาหารขาย หรือว่าเครื่องอุปโภคบริโภคที่เป็นผลิตภัณฑ์จากสัตว์ หรือว่า พืชผลต่างๆเนี่ยจะให้ผลงานในทางที่ดีมากๆเลยนะ ด้านอาหารเครื่องดื่มอะไรเนี่ยจะมีไอเดียดีๆเข้ามา จะมีสิ่งดีๆมาบรรเทาภาวะวิกฤตแล้วผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ ในงานแขนงด้านเครื่องอุปโภคบริโภคก็ยังพอไปได้กันอยู่ นะ การเงินก็ เน้นทางด้านหมุนเวียนหนี้สินนะคะ คนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะ ยี่สิบแปด มีนาคมถึง สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี้ย ภาวะหนี้สินของท่านสำหรับท่านที่มีหนี้เนี่ย ท่านจะผ่านพ้นมันไปได้นะ นะ อาจจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ท่านได้ทันท่วงที หรืออาจจะมีปัจจัยเงินทองเข้ามาหมุนเวียนใช้หนี้โปะหนี้ได้ทันท่วงทีนะ มองว่าท่านที่มีภาวะหนี้สินอยู่ไม่ต้องกลุ้มใจไป ท่านผ่านพ้นไปได้นะ บางคนถึงแม้ว่าจะผ่านพ้นภาวะแบบเส้นยาแดงผ่าแปด แต่ท่านผ่านแน่นอนค่ะ ช่วงนี้เกณฑ์ชะตาของคนวันพฤหัสบดีก็มีเสน่ห์น่าสนใจพอสมควรนะคะ มีหลายท่านที่เป็นคนมีเสน่ห์นะ ท่านมีความน่าดึงดูดใจ หรือหลายท่านที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการนำเสนอออนไลน์เนี่ยท่านจะโดดเด่นมากๆเลย มีคนมองเห็นท่านว่าน่ารักนะคะ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบ มารักมาชอบมาจริงจังด้วย แต่ก็ให้ระมัดระวังว่า จะเจอคนมีเจ้าของนะคะ หรือว่า ถ้าไม่ใช่คนมีเจ้าของก็คืออาจจะเป็นคนที่ผ่านการมีครอบครัวมีชีวิตคู่มาแล้วนะคะ หรือเขาอาจจะยังเคลียร์กับ คู่ครองคนรักเดิมของเขายังไม่เคลียร์ยังไม่ขาดยังมีประเด็นกันอยู่แบบนี้ค่ะ มาเกี่ยวข้องแต่ว่าจะดีนะคะ จะเป็นไปในทางที่ดี อืม ช่วงนี้ท่านก็ขอให้ใช้ความหนักแน่นอดทนมากๆเลย คนวันพฤหัสบดีเด่นทางด้านเหนื่อยสู้นะคะ ปาดเหงื่อแล้วสู้ต่อนะ เพราะว่าคนวันพฤหัสเนี่ยในเกณฑ์ช่วงนี้ แข็งนอกแต่อ่อนในนะคะ ดูภายนอกท่านมีความเข้มเข้มแข็งก็จริง ต่อสู้แข็งแกร่งก็จริง แต่ภายในเนี่ยอ่อนไหว ซ่อนความอ่อนไหวไว้พอควร แต่ท่านก็เก่งนะ คนวันพฤหัสหลายคนในช่วงนี้เก่ง และจะฝ่าฟันวิกฤตไปได้ด้วยนะ อุปสรรคมีเข้ามาก็ช่างมันไม่สนนะ สู้อย่างเดียวลุยอย่างเดียว และท่านก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยล่ะค่ะ มีคนแอบชื่นชมคุณด้วยนะ ในช่วงนี้ว่าคุณเป็นคนเก่งว่าเป็นเลือดนักสู้นะคะ อ่า เดี๋ยววกมาถึงเรื่องความรักกันก่อนเนาะ เดี๋ยวจะพูดเรื่องอื่นยาวไป เรื่องความรักของคนวันพฤหัสสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ก็อย่างที่บอกว่ามีหลายท่านมีเสน่ห์ในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีคนที่เขามีเจ้าของแล้วมาแอบรักแอบชอบ หรืออาจจะอยากมาขายขนมจีบของให้คุณเป็นจริงเป็นจังด้วยก็ได้นะ แต่ก็ระมัดระวังเขาอาจจะยังมีคู่กรณีที่ยังเคลียร์กันไม่จบ หรือยังมีคนของเขาที่ยังเป็นประเด็นกันอยู่นะ ก็ให้ระมัดระวังในช่วงนี้ด้วย แล้วก็หลายท่าน สำหรับท่านที่มีความรักต่างวัยนะคะ หรือว่ารักกับคนทางไกลก็ คือยังไม่มีความเข้าอกเข้าใจกันพอสมควรนะคะ มีหลายอย่างที่ คือคิดแต่ไม่พูดนะคะ คือไม่พูดกันไม่ไม่ไม่ได้เคลียร์ มีอะไรบางอย่างที่ไม่เคลียร์กันนะคะ กับด้านความรู้สึกที่มีต่อกันเนาะ แต่ว่าเหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างโฟกัสเรื่องของตัวเองนั่นแหละตอนนี้ หรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโฟกัสแต่เรื่องของตัวเองมากกว่านะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองก็เด่นทางด้านการงานของท่านต่างคนต่างโฟกัสที่งาน บุกป่าฝ่าลุยกับชีวิตของตัวเองนะมากกว่าที่จะมาโฟกัสกับเรื่องความรักนะคะแต่ก็ยังมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันมีความคิดถึงให้กันอยู่สำหรับคนที่เป็นคู่รักกันแล้วนะคะสำหรับคนรักของคนวันพฤหัสบดีคนรักคนรักของท่านเนี่ยมองว่าเขามีเสน่ห์เช่นกันนะคะเขามีเสน่ห์เขามีความน่ารักอยู่ในตัวนะคะมีความเป็นคนอบอุ่นมากๆเลยนะคะชอบช่วยช่วยเหลือคนนั้นคนนี้นะคะ คนรักของคนวันพฤหัสในช่วงนี้จะเด่นทางด้านไปช่วยคนนั้นไปอุปถัมภ์คนนี้ไป อาสาเป็นจิตอาสากับคนนั้นคนนี้นะคะแต่ว่ารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ยึดติดนะ คนรักของคุณนะคะอันนี้คนรักของคนวันพฤหัสนะคนรักของคุณบางบางท่านเนี่ยจะยึดติดกับเรื่องราวเก่าๆอะไรที่อยู่ในใจแล้วลืมยากอะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วนความรู้สึกของคนรักของคนวันพฤหัสที่มีต่อคนวันพฤหัสก็ สำหรับคนที่เป็นประเด็นกันมานะคะเขายังไม่เปิดใจให้กับคุณเท่าที่ควรนะอันนี้สำหรับคู่ที่มีประเด็นกันมีเคสที่ประมาณว่าเคยมีเรื่องบาดหมางทะเลาะเบาะแว้งกันมาเขาก็ยังเก็บเรื่องนั้นไว้ในใจอยู่นะคะยังเคืองยังเก็บไปคิดยังไม่เปิดใจเคลียร์กับคุณเท่าที่ควรนะคะบางคนมีการบล็อกการปิดกั้นทางด้านอารมณ์ต่อกันนะคะบางคนบล็อกโซเชียลมีเดียหรือว่าบล็อกทางด้านความรู้สึกให้กัน สำหรับ ความรักของคนวันพฤหัสจะเด่นแบบนี้มากๆเลยแต่ก็ในการ ห่างเหินกันของคนวันพฤหัสกับคู่รักเนี่ยก็ยังมองเห็นความรักอยู่ตรงนั้นอยู่นะคะคุณยังมีแรงดึงดูดให้กับคนรักอยู่เขายังมองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ในสายตาเขาถามว่ามีเกณฑ์มีมือที่สามไหม คือมันมีคนมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเขานะคะสำหรับคู่รักของคุณนะมีคนมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเขาเขาก็ไปเกี่ยวข้องด้วยแหละแต่ว่า มองว่าไม่ได้ให้ค่าไม่ได้ให้ความสำคัญผ่านมาแล้วผ่านไปประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ส่วนมากเขาคิดแต่เรื่องชีวิตส่วนตัวของเขานะคนรักของคนวันพฤหัสเขามุ่งประเด็นไปที่การงานการเงินหรือการจัดการชีวิตของเขาเนี่ยให้มันดีนะคะส่วนคนที่เป็นคู่รักเนี่ย ต่างคนต่างให้ความสำคัญแก่กันและกันคนที่เป็นคู่รักกันมานานหรือครองคู่กันมานานเนี่ยก็ยังให้ความสำคัญซึ่งกันและกันอยู่นะแต่ว่ามันอาจจะมีบ้างบางคู่ที่ อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะหรือห่างไกลกันเนี่ยเขาอาจจะมีใครมายุ่งบ้างจุกจิกกับเขาบ้างแต่ก็เขาไม่ได้ให้ค่าให้ความสำคัญมากมายแต่ก็ยุ่งอยู่ผ่านมาแล้วผ่านไปประมาณนั้นนะคะแต่ความรักของคนวันพฤหัสในช่วงนี้มันก็ให้ระมัดระวังภาวะอารมณ์ที่มีให้กันนะคะการตัดสินใจในด้านความรักความสัมพันธ์อะไรบางอย่างอย่าเอาอารมณ์มาเกี่ยวข้องนะ ให้วางใจให้เป็นกลางแล้วความสัมพันธ์มันจะดำเนินไปได้ ส่วนมากมันดูแล้วมันไม่สวีทหวานแหววค่ะช่วงนี้มีแรงดึงดูดให้กันมองเห็นกันในแง่ดีอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่มีความสวีทหวาน ส่วนคู่ที่เป็นประเด็นก็ยังเก็บประเด็นการขัดแย้งกันไว้ในใจ แต่ก็แอบคิดถึงอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่แอบคิดถึงนะคะ ภาวะหนี้สินผ่านพ้นไปได้นะคะ ส่วนคนที่มีลูกหนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้หนี้สินคืนมานะ แต่ว่าได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ขออภัยค่ะ ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ สำหรับคนที่มีลูกหนี้อยากได้หนี้สินคืน แต่ว่าสำหรับท่านใดที่ต้องการไปหยิบยืมเงินใครในช่วงนี้ หรือว่าไปขอความช่วยเหลือด้านการเงินกับใคร บอกได้เลยว่าอาจจะไม่เป็นเหมือนที่ท่านคิดนะคะ คืออาจจะมีบางท่านได้รับความช่วยเหลือกลับคืนมา แต่ได้รับการต่อว่ามาด้วยนะคะ เขาอาจจะช่วยเหลือคุณ แต่ต่อว่าต่อขานเหน็บแนมคุณมาให้เจ็บอกเจ็บใจกลับคืนมาด้วยนะคะ คือ ช่วยไม่ได้แล้วยังว่าเราอีกอะไรประมาณนี้ หรือบางคนบางท่านก็อาจจะได้มา แต่ว่ามันไม่ มันไม่เหมือนที่เราคิดไว้อย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึงเลย คนที่คุณไปขอความช่วยเหลือจากคนรักใคร่ชอบพอกัน ก็พอเห็นมายืมเงินหรือขอ ขอความช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองก็เปลี่ยนไปอีกแบบนึง แต่คนที่หวังการติดต่อสื่อสารกับคนทางไกล หรือว่าหวังความช่วยเหลือจากคนทางไกล รอสักพักค่ะ เดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวคนทางไกลก็จะพยายามหาทางช่วยเหลือท่าน หยิบยื่นความเมตตามาให้ท่านอยู่นะ อ่า ส่วนเรื่อง การงานของคนที่ทำธุรกิจค้าขายนะคะ ช่วงนี้หมุน หมุนซ้ายจ่ายขวาเงินค่อนข้างหมุนนะคะ แต่คนทำธุรกิจค้าขาย มองว่ายังพอไปได้นะ ถึงแม้ว่าจะนิ่งๆเป็นบางช่วง แต่มันจะปรับได้นะคะ รอสักพักหนึ่งเนาะ เดี๋ยวธุรกิจท่านจะปรับไปในทางที่ดีได้อยู่ นิ่งพักหนึ่ง เงินจะหมุนตลอดนั่นแหละค่ะ เงินหมุนซ้ายจ่ายขวา เงินผ่านมือ แต่ว่าธุรกิจมันยังดำเนินพอไปได้อยู่นะคะ อย่าเพิ่งถอดใจไป เพราะว่ามองว่าคนพฤหัสบดี คนวันพฤหัสช่วงนี้เครียดค่ะ ระมัดระวังภาวะความเครียดสะสมด้วยนะคะ ภาวะการนอนไม่หลับตึงมากในหัวสมองคิดเยอะกับเรื่อง อ่า ภาวะการงานหรือความเป็นอยู่แบบนี้นะคะ แต่ว่างานที่เกี่ยวกับด้านเครื่องอุปโภคบริโภค เป็นไปได้ด้วยดี ของกินของใช้หรือของเกี่ยวกับเด็กอะค่ะ ของกินเกี่ยวกับเด็กขนมเด็กหรือว่าของใช้ของเด็กเนี่ยดีอยู่ แต่ว่าหลายท่านที่เปิดเป็นธุรกิจแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคนมา มาเซ็นมาเชื่อแบบนี้แหละค่ะ ถึงแม้ว่าจะติดหน้าร้านว่างดเชื่อเบื่อทวงก็ไม่สำเร็จหรอกค่ะช่วงนี้ แต่ก็ปล่อยไปก่อนเนาะ ถือว่าช่วยกันในยามวิกฤตนะคะ ของท่านออกไปแต่เงินยังไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ จะเด่นแบบนี้มากกว่า เนาะ อดทนนะคะ คนวันพฤหัสบดีช่วงนี้ แล้วก็การแก้เคล็ดเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสก็คือ สำหรับท่านใดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใน เคหสถานของท่าน ก็ขอให้ท่านทำความสะอาดหิ้งพระหิ้งบูชา ถวายน้ำแล้วก็มาลัยสวยๆขึ้นหิ้งบ้างนะ อย่าปล่อยปละละเลย จะเป็นการเสริมดวงให้ท่าน หรือท่านที่มีเจ้าที่อยู่ในบริเวณบ้าน หรือศาลปู่ตา ศาลหลักเมือง ศาลเจ้าที่ ศาลเจ้าพ่อ ศาลเจ้าแม่ที่อยู่ในบริเวณละแวกหมู่บ้านตำบลของท่าน ให้ไปสักการะขอพรนะคะ นำของถวายที่ท่านโปรดปรานไปถวายไปสักการะขอพร แล้วท่านจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี จากหนักกลายเป็นเบาให้ได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะ อืม เดี๋ยวนะคะ ยังมีอะไรยังไม่ได้ทักคนวันพฤหัส เนาะ ก็ คนที่มีหนี้สินไม่ต้องกลุ้มใจไปนะ จะผ่านพ้นไปได้ในที่สุดนะ ยังพอมีเงินมาเกื้อหนุนท่านได้อยู่ เนาะ ส่วนท่านที่ทำงานออนไลน์เนี่ยสำเร็จดีมากๆเลยนะคะ หรือท่านที่เกี่ยวกับการส่งของส่งสินค้าแบบนี้นะคะ ก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีอยู่นะคะ ยังมีคนให้คำชื่นชมสนับสนุนหรือมองว่าสินค้าของท่านดีมีคุณภาพหรือน่าสนใจโดดเด่นอยู่เนาะ ท่านที่เคยไปขอพรในเรื่องความรักไว้นะคะ อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะ ถ้าสำเร็จแล้วนะคะ หรือท่านที่กำลังคิดจะขอพรในเรื่องความรักหรือขอไปแล้ว ก็อีกไม่นานก็อาจจะสำเร็จลุล่วงเหมือนที่ท่านปรารถนาไว้นะคะ สำหรับดวงชะตาคนวันพฤหัสก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ